สวัสดีครับทุกคนผม Achin นะครับเป็นคนจีน ตอนนี้อยู่เมืองหนานหนิงนะครับแล้ววันนี้จะพาทุกคนมาดู ตลาดหาคู่ที่จีนนะครับ ตลาดหาคู่ที่นี่อยู่ในสวนสาธารณะ ประชาชน หนานหนิงนะครับ มีเฉพาะ เสาร์อาทิตย์นะครับตั้งแต่9โมงเช้าถึงบ่ายโมงนะครับคือตอนนี้เรามาถึงตลาดหาคู่แล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าเงื่อนไขของคนอื่นคุณสมบัติที่คนอื่นเขามี เป็นไงบ้างครับถ้า เป็นเรามาหาคู่อ่ะคิดว่าเรา เหมือนว่าเอาชนะได้ไหมแล้วก็เราหาคู่ได้ไหม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับบรรยากาศตลาดหาคู่จีนข้างหลังนะครับ ที่นี่ก็บรรยากาศตลาดหาคู่ที่จีนนะครับ เมืองหนานหนิงมณฑลกวางสีจ้วงนะครับอยู่ใจกลางเมืองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าคุณสมบัติคนอื่นที่เขามีอ่ะ เป็นไงบ้างครับ เรามาดูคนนี้ก่อนก็ได้คนนี้ผู้หญิงนะครับอายุ63ปีเขาบอกว่า อัธยาศัยดี ก็นิสัยดีอะไรสักอย่างชอบ ร้องเพลง แล้วก็ออกกำลังกายตอนนี้ เขาเกษียณแล้วครับ ลูกชายก็ มีครอบครัวใหม่ครับ ตอนนี้เขามีบ้านอยู่ ในเมืองหนานหนิงนะครับ เขาต้องการผู้ชายที่อายุ 63 ถึง 68 อยู่ในเมืองหนานหนิงเหมือนกันแล้วก็เกษียณแล้ว แล้วก็ร่างกายแข็งแรงแล้วก็ชอบเหมือนออกกำลังกาย ร้องเพลงเหมือนกันนะครับ ไม่สูบบุหรี่ กินเหล้าน้อยแล้วก็มีความรับผิดชอบนะครับ หาก เราสนใจเราสามารถโทรไปเบอร์นี้ได้นะครับ หน้าตาเป็นไงบ้างครับพอได้ไหม เรามาดูใบนี้กันนะครับเขาช่วยลูกหา ลูกสะใภ้นะครับ ก็ลูกชายเขา เกิดปี 1975 นะครับยังไม่ได้แต่งงาน ก็ส่วนสูงก็170นะครับ เรียนจบอนุปริญญาตอนนี้คือไม่มีงานครับก็คือ เหมือนเสรีอยากทำงานแบบไหนก็ได้ไม่สูบบุหรี่แล้วเขาก็ไม่กินเหล้าด้วย บ้านอยู่ในเมืองหนานหนิงนะครับ ตอนนี้เขากำลังทำธุรกิจเลี้ยงปลา อยู่แถวเลี่ยงเมืองหนานหนิง แล้วก็ยังอยู่เมืองอื่นที่เมืองอื่นเขาก็ยังมีธุรกิจอีก ตอนนี้ เขามีรถด้วยแล้วก็มีบ้าน สูง7ชั้นนะครับ ยังมีแบบห้องปล่อยเช่า10กว่าชุด10กว่าห้องกำลังปล่อยเช่าอยู่นะครับ แล้วก็พ่อแม่เขาก็ยังมีเงิน เกษียณนะครับ ก็ตอนนี้เขาต้องการหา ผู้หญิงที่ เกิดหลัง 1982 นะครับ ส่วนสูงต้องประมาณ 160 ไม่ว่าอยู่ในเมืองหรือบ้านนอก แต่ต้องร่างกายแข็งแรง แล้วก็เมตตากตัญญูพ่อแม่นะครับ แล้วก็ ดูแลครอบครัว หากเคยแต่งงานก็ได้ เคยแต่งงานแต่ไม่เคย มีลูกก็พิจารณาได้ครับ ถ้าเราสนใจ อันนี้คือชื่อคนพ่อนะครับ แล้วก็สามารถโทรไปเบอร์นี้ได้นะครับ ก็ตลาดหาคู่มันเยอะนะครับ ดู คนเยอะมาก คนที่เขามาดูอ่ะ ช่วยลูกหาแฟนมั่ง หรือว่าหาคู่มั่งด้วยตัวเอง คนที่เขาอายุมากแล้วเขาก็ยังมาหาคู่เลยครับ เรามาดูไปนี้กันนะครับ ดูผู้หญิงหน้าตาดีมากเลยสวยด้วยนะครับ ผู้หญิงคนนี้เขาเกิด 1988 นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้แต่งงาน เรียนจบ ปริญญาตรีนะครับ ส่วนสูง 168
这个是过来找客户的，他在这里。
แล้วตอนนี้เขา เป็นครูนะครับ เป็นข้าราชการ หน้าตาดีน่ารักมากสาวจีนหมวยๆนะครับ ก็อัธยาศัยดีเมตตา แล้วก็กตัญญูนะครับ มีน้ำใจ ต้องการ ผู้ชายที่อายุประมาณพอๆกันนะครับ แล้วก็ส่วนสูง 170 ขึ้นไป เรียนจบอย่างน้อยอนุปริญญาหรือว่า ปริญญาตรีขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีงาน มั่นคงอยู่ในเมืองหนานหนิง แล้วก็ คุณสมบัติดี หมายถึงว่า ใจดีนะครับ มีความรับผิดชอบ ไม่เคยแต่งงานนะครับ ถ้าสนใจนะ ติดต่อเบอร์นี้ครับ หน้าตาดีขนาดนี้เลยยังหาแฟนไม่ได้ ดูดิ <laughs> เรามาดูไปนี้กันนะครับ ดู รูป ถ่ายหน้าตาดีมากใช่ไหมครับ เรามาดูเขา ผู้หญิงคนนี้เขาทำอาชีพเป็นครูนะครับ เป็นคนในเมืองนะครับ หนานหนิง แล้วก็เป็นลูกเดียวนะครับ ไม่เคยแต่งงาน เกิดปี 1994 นี่อายุน้อยกว่าผมเลยนะครับ แล้วก็ส่วนสูง 172 น้ำหนัก 56 นะครับ เรียนจบปริญญาโท เป็นครูนะครับเหมือนข้าราชการ ก็ เขาก็เมตตากตัญญูนะครับ อารมณ์ดีด้วย มีรถ มีบ้านนะครับ ไม่ เหมือนว่าเขาซื้อสดแล้วซื้อ สดครับไม่มี แบบจ่ายค่างวดนะครับก็คืออู่ใต้ก่อนก็คือไม่ต้องมา จ่ายค่างวดรถบ้านอีก แล้วก็ เขาเกิดในครอบครัว หมอนะครับ แล้วก็ถ้าเราสนใจเราก็ โทรไปเบอร์นี้ WeChat ก็มีนะครับสามารถเพิ่มได้เขาต้องการผู้ชายที่ทำงานในเมืองหนานหนิง เกิดระหว่างปี 1988 ถึง 1994 นะครับ ยังไม่เคยแต่งงานส่วนสูงต้อง 176 ถึง 180 ประมาณนี้นะครับ คุณสมบัตินี้ผมไม่มีครับ ต้อง ตาโตแล้วก็ ดูหล่อ แล้วก็อัธยาศัยดี มีความรับผิดชอบในงานไม่สูบบุหรี่ แล้วก็ หากเรียนจบปริญญาโท หรือปริญญาโทเคลื่อนไปก็ยิ่งดี โอ้ สุดยอดมากครับถ้าให้ผมมาผมไม่ผ่านเลย เรามาดูใบนี้กันนะครับ คนนี้เขาเกิด 1984 นะครับเป็นคนหนานหนิงไม่เคยแต่งงานนะครับ ส่วนสูง 175 เรียนจบปริญญาตรีนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เขาเป็น เหมือนธุรการนะครับ อยู่ บริษัทนะครับ เขาบอกว่าคุณสมบัติที่เขามี ซื่อสัตย์ อัธยาศัยดีกตัญญูมีน้ำใจ แล้วก็มีมารยาท ถ่อมตัวนะครับ ไม่มี นิสัยที่แบบ ไม่ดีนะครับ แล้วก็ ชอบ ใช้ชีวิต แบบประจำวันเหมือนทำกับข้าวอะไรพวกนี้ครับทำงานบ้าน แล้วก็ต้องการหาผู้ชาย ที่เยี่ยมยอด แต่งงานนะครับถ้าเราสนใจเราก็โทรไปเบอร์นี้ครับ ทุกคนรู้สึกเป็นไงบ้างสนใจไหมครับ เมื่อกี้ให้ทุกคนดูเงื่อนไขและคุณสมบัติของ บางคนที่เขามา หาคู่แล้วทุกคนรู้สึกเป็นไงบ้างครับเงื่อนไขเขาดีมากนะครับ แล้วก็ ที่จีนนะส่วนมากเป็นแบบนี้นะพ่อแม่มาช่วยลูกหาแฟนหรือว่า คนที่อายุมากแล้วเขามาหาคู่นะครับคือมันมีเป็นหลายร้อยคนเลยเขาเขียนเป็นกระดาษ ไว้อยู่ตรงนี้นะครับ ไว้อยู่ตรงนี้นะครับ เยอะมากเงื่อนไขดีมาก แล้วก็มีบ้านมีรถมีเงินเดือน แล้วก็มีธุรกิจด้วยนะครับ ทุกคนรู้สึกเป็นไงบ้างครับ ดูคลิปนี้แล้ว หากคนอยากจะมีแฟนเป็นคนจีน อยากมีความสุข ไม่มีบ้านมีรถพร้อมเลย ก็ลองติดต่อมานะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ เพราะว่าฝนตกแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะครับ ผมอาฉินฝากติดตามหน่อยนะครับ บ๊ายบาย